ดูดวงชาวราศีมีน ครับกฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎนรกมีครับผมทุกทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎตกตำแหน่ง justice นะครับผมเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เดี๋ยวได้รู้ ครับผมได้รู้อะไรครับผมได้รู้บุญกุศลวาสนาของดวงชะตานี้นั่นเอง ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านทำตามแบบแผนกฎนะครับผมแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตท่านจะรับทรัพย์ขอเรียนหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศ พระผงไพลีพินาศนะครับผมนะครับเก่านะจ๊ะ นะครับผมพระผงเก่านะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทนะพระผงไพลีพินาศ ครับผมส่งฟรีทักไลน์มาเขาว่ากันว่าพบแล้วศัตรูพินาศเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะ ครับผมพบไว้ถ้าเขาดีเขาก็จะได้ดีนะถ้าเขาร้ายกับเราแล้วเขาทำผิดเขาก็จะเจอเอง ครับผมนี่เป็นความเชื่อนะจ๊ะสองร้อยสิบบาทและให้พบคู่กับพระปางสะดุ้งมาร ซ้ายจับที่หัวเข่าขวาเป็นสมาธิครับผมปางสะดุ้งมารเขาว่าเหรียญแก้กรรมเขาว่ากันอย่างนั้นสองร้อยห้าสิบบาท ครับผมโชคตามหน้าบุญบารมีวาสนาป้องกันแล้วถ้าขาดทางด้านเรื่องโชคลาภเพราะว่ามีคนชอบถามหมอซัน อาจารย์หนูไม่มีโชคลาภหนูโดนขัดตลอดนะครับผมหมอซันก็จะ ครับผมเหมือนกับเป็นคนจ่ายยา ผมจ่ายพระเครื่องอ่ะอันนี้อันนี้เอานี่ไปผมพระปางนี้ไปเอานี่ครับ พระธาตุพนมเขาว่ากันว่าไงครับผมพระธาตุพนม ครับผมจริงๆพระธาตุที่ไหนก็ได้นะแต่ว่าหมอซันเน้นพระธาตุพนม ครับผมพระธาตุพนม เสียงไม่ชัดพระธาตุพนมนะครับผมเรียกโชคเรียกเงินเขาว่ากันอย่างนั้นเรียกเงินหมอซันก็จะพกติดตัวไว้อย่างเงี้ยเอาเรียกเงินมาเรียกเงินมา ครับผมอธิษฐานดีๆครับผมเทวดาอยู่ในเหรียญเชื่อกันอย่างนั้นนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าดวงชะตานี้ทำตามแบบแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาคนอายุน้อยกว่าหรือเทวดาอายุน้อยกว่าจะมาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ให้ทำแบบแบบแผนประเพณีมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านไหมบังเกิดแน่นอนแต่ช่วงชะตาอาจจะมีใครบางคนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณก่อนอย่างเช่นมีใครบางคนเข้ามาจีบคุณเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาเล่าเรื่องราวต่างๆเข้ามาเสนอเรื่องราวต่างๆเสนอเงินให้อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับผมกำลังจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาในดวงชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีดดาบปักลงมาขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่โอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่าน ดวงชะตานี้ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านอดทนอดกลั้นเข้าไว้ครับผมอย่าเพิ่งรีบร้อนฉันจะต้องรวยเดี๋ยวนี้ฉันต้องปังเดี๋ยวนี้ฉันจะต้องเฮงเดี๋ยวนี้ฉันต้องประสบความสำเร็จไม่ต้องรีบคนมันจะรวยนะ ท่านนั่งเฉยๆก็รวย เอาอยู่ดีๆเอาเงินมาประเคนให้แล้ว มาเอายัดเข้ามือเลยแบมือ เอาไป เอาไปรางวัลที่หนึ่งเอาไป ครับผมคนมันจะรวยเพราะฉะนั้นพระราชาบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะเข้ามาประเดประดังเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเขามีกฎ ครับผมกฎโลกแห่งวิญญาณมีครับถามใครก็ต้องถามต้องถามพระแหละครับผมพระท่านศึกษาเรื่องพวกนี้ก็ต้องรู้ท่านเจอทุกวัน ถ้าถามหมอดูก็หมอดูก็เจอกันทุกวันเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถามหมอดูก็ได้เอาแต่ถ้าถามเรื่องอย่างอื่นนะไม่รู้ <laughs> แล้วคนชอบมาถามหมอซันหนูหนูจะขายของอะไรดี หมอซันก็จะตอบมันดิขายนมครกดิ ขายดี เพราะอะไรหมอซันชอบกินนมครก <laughs> ขายอะไรขายโตเกียวดิ หมอซันชอบกินโตเกียว <laughs> ขายโตเกียวดิแต่ว่าถามหมอซันไม่ได้ ถามหมอดูหมอดูไม่รู้เหมือนกันจะขายอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปคิดเอาเอง นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาปัญหาต่างๆนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังนะผมโชคชะตาของท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาทำให้ดวงชะตาของท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมในโชคชะตาของท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งม้าประหยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปลงผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายพระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งความสำเร็จ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเข้ามาประเดประดังเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีใดปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายพังพินาศ นะครับผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานบางช่วงชะตาตกตำแหน่งแฮงแมนท่านก็ต้องพอใจในสิ่งที่ที่กระทำเราก็ต้องคิดไว้ก่อนถ้าใครทำกับเราให้เกิดความเร่าร้อน ครับเราคิดอย่างนี้เลยชาติที่แล้วเราคงไปทำเขาไว้แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆครับชาติที่แล้วมันไปทำเขาไว้ ครับผมแต่ชาตินี้เราเป็นคนดีแล้วอ่ะพอได้เปล่ามันไม่พอ มันขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านเขาบอกแล้วมันกลับมาสิบเท่าไงครับผม แล้วผมการยืนหยัดต่อสู้อดทนอดกลั้นอดทนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ดีเดี๋ยวมันก็เบาบาง แล้วผมการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นค่อยๆไล่ลำไปเรื่อยๆ มีความสุขใครหาว่าเราบ้าก็ตามสบาย อันนี้บ้าไปแล้วอยู่ดีนั่งยิ้มอยู่คนเดียว ผมไล่ลำด้วย มีความสุขของผม เพราะฉะนั้นพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะไฟกล้าที่จะต่อสู้กล้าที่จะแข่งแย่งชิงดี The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งรับ The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่ต้องคิดพินิจไต่ตองมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวท่านจะได้พ้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่การส่งมอบถ้วยทองอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย ใครบางคนทำตัวเหมือนจะดี พูดต่อหน้าลับหลังอีกอย่างบอกจะให้คุณอย่างนู้นจะให้คุณลงทุนตรงนี้ให้คุณร่วมหุ้นนะ ไม่ไม่ได้ทำทุกอย่าง แล้วมันจะตกตำแหน่งแบบนี้รู้สึกเบื่อหน่าย แล้วผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่น ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญ <coughs> อำนาจบุญบารมีวาสนาขออนุญาต อำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมให้ท่านออกเดินทางแล้วท่านจะได้รู้เพราะฉะนั้นดวงนี้หมอซันแนะนำเลยออกเดินทางก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวเที่ยวไหนเที่ยวทะเลครับผมทะเลนี่ล้างพลังไม่ดีออกไปนะลงเอาโตลงไปแช่นะบางคนไปนั่งยืนตรงนั้น ครับผมแต่ไม่ได้ลงทะเลครับผมท่านดูนิดนึงเอาทะเลแบบน้ำใสๆทำท่านลงเอาโตลงไปแช่ถอดออกให้หมด เอาออกให้หมดเอาออกสิ่งไม่ดีออกให้หมดใครอยากเห็นเราชีเปลือยแล้วกันเราลงไปแช่ในน้ำโอ้แล้วคลื่นซัดไป ครับผมขอบารมีพระแม่คงคาพระแม่ธรณีพระแม่ทะเลมีว่า พระแม่ทะเลเจ้าขา ขอได้โปรดดึงพลังสิ่งไม่ดีออกไปให้หมดไปสิ้น ครับผมไล่ออกไปพระแม่ธรณีช่วยลูกด้วย ครับผมไล่ออกไปพอออกหมดเป็นไงสดชื่นกลับมารวยไหมรวยสิครับเพราะฉะนั้นวิธีการรวยสายมูก็ทำกันแบบนี้นั่นแหละ ครับผมเขาก็ไปท่องเที่ยวนี่แหละ ครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ